ของกล้องนะครับ กล้องโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อใดๆก็ตามนะครับ จะมีโหมด โหมดอยู่ หลายโหมดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะใช้เป็นโหมดของตัว auto นะครับ จะใช้เป็นโหมดของตัว auto เป็นหลักนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตามตามภาพนะครับ ตัวโหมดของกล้องนะครับ จะมีตัวอักษรอย่างตัว P นะครับ เป็นตัวโปรเป็นโปรแกรม ซึ่งเวลาเราถ่ายเนี่ย มันจะเป็นการตั้งโปรแกรมของกล้องนะครับ ซึ่งจะปรับ ค่าต่างๆ auto เนี่ย จะเป็นโหมดที่เหมือนกับว่าทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้กล้องได้อย่างง่ายดายคือตัวกล้องเนี่ยจะมีการเซตค่ามาให้ตามตามจุดโฟกัสในการถ่ายภาพนั้นๆนะครับ แล้วก็ โหมด ที วี นะครับ ที่ชื่อว่า ที วี เนี่ย จะเป็นโหมดที่ เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับเฉพาะค่าชัตเตอร์นะครับ ส่วนค่า aperture เนี่ยทางกล้องจะปรับให้ นะครับ เราจะเน้นที่ตัวชัตเตอร์เป็นหลักในโหมดนี้นะครับ ซึ่ง จะจะใช้ในลักษณะของจะใช้ในลักษณะของการที่เราถ่ายภาพที่มีภาพมีการเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนโหมด เอ วี เนี่ย จะเป็นโหมดที่เน้นในเรื่องของ aperture ซึ่งกล้องเนี่ยจะยินยอมให้เราปรับค่า A ค่า aperture เอง นะครับ ส่วนค่า shutter speed ก็คือจะเป็นทางกล้องเนี่ย เป็นเป็นตัวปรับให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในลักษณะของการที่เราจะถ่ายภาพชัดตื้นหรือชัดลึกนั่นเองนะครับ ส่วนโหมด M นะครับ โหมด Manual นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ ตัวกล้องเนี่ยยินยอมให้ทางผู้ใช้นะครับ ปรับภาพได้เองอย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นค่าของ aperture ก็ตาม หรือจะเป็น shutter speed ก็ตามนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ภาพได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้น นะครับ ต่อไปนะครับ การจัดองค์ประกอบภาพเบื้องต้นนะครับ Basic of Composition นะครับ อันนี้มีกฎง่ายๆอยู่กฎหนึ่ง ซึ่งซึ่งเป็นกฎที่ผู้ใช้เนี่ยควรจะต้อง อาจจะอาจจะเป็น ผู้ใช้เนี่ยอาจจะยึดไว้เป็นหลัก ในการถ่ายภาพนะครับ ก็คือกฎสามส่วน Rules of Third นะครับ กฎนี้นะครับ ให้ลองลอง ตัวกฎสามส่วนนี้นะครับ ก็คือมีหลักเกณฑ์ง่ายๆ ก็คือให้เราลองลากเส้นนะครับ ลากเส้นสมมุติแบ่งพื้นที่ออกเป็นด้านละสามส่วนเท่าๆกันนะครับ ในสี่เหลี่ยมพื้นที่หนึ่งเนี่ย พอเวลาเราแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันเนี่ย เราก็จะได้ช่องเป็นช่องต่างๆเนี่ยเก้าช่อง นะครับ ซึ่งมันจะมีจุดตัดอยู่สี่จุด นะครับ ซึ่งจุดตัดสี่จุดเนี่ย เป็นจุดที่ เหมือนกับเป็นจุดที่ ไว้สำหรับเราวางจุดเด่นของภาพนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้นะครับ ภาพที่เป็นภาพฟุตบอลภาพนี้นะครับ ตัวจุดเด่นของเราเนี่ยจะเป็นรูปฟุตบอลนะครับ มีฉากหลังเป็น ทุ่งหญ้า ตึกแล้วก็เป็นท้องฟ้านะครับ แทนที่เราจะวาง ตำแหน่งของตัวลูกบอลเนี่ยไว้ตรงกลางภาพ นะครับ เราก็จับ ตัวลูกบอลเนี่ย มาอยู่ที่จุดตัด จุดตัด ซึ่งในภาพก็คือจุดตัดที่จุดตัดขวาล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ภาพมันดูไม่แข็งมาก แล้วก็ ทำให้ภาพมันดูมีความน่าสนใจ นะครับ หรืออย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นภาพเมืองตอนกลางคืนนะครับ ภาพเมืองเนี่ยหรือเป็นภาพเป็นภาพวิวเนี่ยก็จะมีอีกหลักหนึ่ง ก็คือใช้กฎสามส่วนนี้เช่นกันนะครับ ก็คือจะเป็น ภาพเมืองตัวนี้เนี่ยจะเป็นภาพลักษณะของภาพแนวนอน นะครับ จะมีการแบ่งของเส้นขอบฟ้าอยู่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นภาพในลักษณะของเป็นภาพทะเลหรือภาพท้องฟ้าเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องระวัง เส้นขอบฟ้าให้ดีนะครับ ควรจะถ่ายภาพออกมาให้เส้นขอบฟ้าเนี่ย มันมีความขนาน นะครับ ไม่เบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ภาพมันดูสวยงาม นะครับ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับ เขาจะวางตำแหน่งของภาพเส้นขอบฟ้าไว้อยู่ที่เส้นด้านบน เส้นที่เราขีดของเส้นในกฎสามส่วนเนี่ยครับ อยู่ด้านบน แล้วก็ตัวเมืองเนี่ยจะอยู่ในส่วนของสองส่วนล่าง นะครับ ทำให้ภาพดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หรืออย่างเช่นในลักษณะของการที่เราจะถ่ายภาพ นางแบบหรือภาพบุคคล ซึ่ง นำไปประกอบใน งานออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะมีรูปของพรีเซนเตอร์บ้าง นะครับ ซึ่งการถ่ายภาพพรีเซนเตอร์หรือนางแบบเนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นนายแบบนางแบบก็ตามนะครับ ควรจะถ่ายภาพให้มีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ แล้วก็บ่งบอกถึง ตัวผลิตภัณฑ์นั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนมนะครับ สมมุติว่าเกิดเรามีการที่เราจะเลือกใช้ภาพพรีเซนเตอร์สมมติเป็นเด็กอย่างเงี้ย เรา อาจจะมีการแบบว่าถ่ายรูปให้มันเป็นลักษณะของความสดใสน่ารักของเด็กๆนะครับ ให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งซึ่งเป็นเด็ก นะครับ หลักการนะครับ หลักการในการถ่ายภาพคน ถ่ายภาพบุคคลเนี่ย จุดสำคัญเลยก็คืออยู่ที่ ดวงตานะครับ เราควรจะโฟกัสไปที่ดวงตาของบุคคลนั้นๆนะครับ ให้มีความชัดเจน นะครับ ให้มีความชัดเจน แล้วก็ องค์ประกอบของของภาพบุคคลที่เราถ่ายเนี่ย ควรจะ ถ่ายในลักษณะของการที่ไม่ตัด ตัดภาพในลักษณะของส่วนข้อต่อต่างๆของตัวบุคคลครับ เพราะจะทำให้ตัวภาพนั้นเนี่ย เหมือนกับ มีการ เหมือนกับมีการเหมือนกับเราถ่ายภาพไม่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย ยังมีในลักษณะของการที่ เราใช้เส้นนำสายตานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นภาพภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่เป็นรถกำลังวิ่งอยู่ใน เป็นถนนนอกเมืองนะครับ ที่เหมือนเป็นทะเลทรายนะครับ ภาพนี้เนี่ยเขาจะใช้เส้นนำสายตาจาก จากตัวรั้วที่เป็นขอบทางกั้น ถนนอยู่นะครับ เป็นตัวนำสายตาเป็นเส้นโค้งเข้าไปนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมันเกิดมิติ นะครับ มีความลึกในภาพ ต่อไปนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมาสามภาพนี้นะครับ อย่างเช่นภาพซ้ายนะครับ เขาจะใช้ภาพที่เป็นรูปที่เหมือนเป็นพระเดินเข้ามาอยู่นะครับ เขาจะใช้ภาพ เขาจะใช้เส้นนำสายตาเนี่ย โดย โดย โดยใช้ตัวไม้ พื้นไม้เนี่ยครับ ที่เป็นเส้นตรง เป็นเส้นวิ่งเข้าไปหาพระ ซึ่งจุดโฟกัส ความน่าสนใจของภาพนี้นะครับ จะอยู่ที่ที่พระที่กำลังเดินเข้ามาอยู่นะครับ เขาจะใช้ เส้นนำสายตาตรงนี้ครับ วิ่งเข้าไปสู่ภาพ สู่จุดโฟกัสนะครับ เช่นภาพกลางนะครับ เป็นภาพเมืองเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เขาจะใช้ตัว ถนน แล้วก็รถนะครับ เป็นเส้นนำสายตาวิ่งเข้าไปสู่ภาพข้างในนะครับ ให้ภาพมันดูเกิดความน่าสนใจนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมี เทคนิคหรือลูกเล่นอีกหลายประการนะครับ แต่ถ้าที่จะยกตัวอย่างก็คือเหมือนเป็นการที่เราใส่กรอบ หรือใส่เฟรมให้กับภาพนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นภาพวัด ภาพนี้นะครับ จุดเด่นของภาพเนี่ยจะอยู่ที่ เป็นรูปเหมือนเป็น เป็นตัวโบสถ์วิหารเนี่ย เป็นตัวจุดโฟกัสนะครับ แต่ว่าเขาจะถ่ายภาพในลักษณะของเอ่อ ถ่ายภาพจากด้านนอก โดยที่ใช้ขอบประตูของ ตัววิหารด้านนอกเนี่ยนะครับ มาเป็นเฟรม ทำให้ภาพเนี่ย ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับ